สวัสดีครับ อาจารย์วันชัยตาปัญโย หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์บ่าย ประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่งอกงามจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้เทคโนโลยี
สวัสดีค่ะ อาจารย์ยุพาวดีสำราญฤทธิ์อาจารย์ปอยนะคะ ประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถิติและวิทยาการข้อมูล เรียนรู้สถิติและวิทยาการข้อมูล เพื่อเปลี่ยน Data ให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม
สวัสดีค่ะ อาจารย์นัทค่ะ อาจารย์ดรธนทรพัฒนาธรชัย ประธานหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี ส่งเสริมวิชาชีพครู ส่งต่อความรู้ทางเคมี มุ่งสู่นวัตกรรมการสอนที่ดี เคมีคอบอค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์เอ็ม ดรอภิชาติบุญมาลัย หลักสูตรวทบเคมี ทักษะเคมี ทฤษฎีก้าวล้ำ เน้นย้ำปฏิบัติการ เสริมสร้างทักษะบุคลากร
สวัสดีครับ อาจารย์ชัยวัฒน์ยิ้มช้างนะครับ ประธานหลักสูตรคอบอฟิสิกส์ ฟิสิกส์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มาเป็นครูฟิสิกส์ที่สอนฟิสิกส์ไม่ยากกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวชีวะค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรสุภาวรรณวงศ์คำจันทร์ อาจารย์นุ่นนะคะ เป็นประธานหลักสูตรชีววิทยา ชีวะคือชีวิต พิชิตโควิดได้ด้วยกระบวนการทางชีววิทยาค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ปฏิวิทย์สารพินหรืออาจารย์ตีนะครับ จากหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม เราจะไม่ส่งมอบโลกที่บอบช้ำและเต็มไปด้วยมลพิษให้กับลูกหลานของเรา มาร่วมการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับโลกของเรา กับหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ฝากหลักสูตรเล็กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
เรียนแบบใฝ่รู้ มุ่งสู่นวัตกรรม ดอกไม้เสื้อผ้าอาหาร ผสานวัฒนธรรม ก้าวล้ำวิชาการ สวัสดีค่ะ อาจารย์เก่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพ์กัลยาฤทธิ์เพ็ญประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์
วิทยาการก้าวล้ำสร้างสรรค์